ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พวกเราจะมาทัวร์ The Samui Mermaid Resort กันนะครับ ถ้าคุณสนใจหรืออยากรู้ว่ารีสอร์ทที่นี่มีอะไรก็มาดูกันเลย ส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ของโรงแรมนะครับ Mermaid แปลเป็นไทยได้ว่าแปลว่านางเงือกนะครับ
พี่คะแล้วก็ที่นี่มีห้องพักกี่ห้องคะ
ที่นี่จะมีห้องพักทั้งหมด 75 ห้องค่ะ ของเราจะมีแบ่งเป็นฝั่งสวนแล้วก็ฝั่งทะเลค่ะ
อืมแต่ละห้องแบบมีรายละเอียดอะไรบ้างเหรอครับแบบราคาแบบพวกเรื่อง
ถ้าเรื่องราคาฝั่งทะเลของเราจะเริ่มต้นที่ 1,990 บาท จะเป็นแบบ sea view เลย ส่วนฝั่งสวนจะมี 2 แบบให้เลือก จะเป็นแบบห้องพัดลมแล้วก็ห้องแอร์ค่ะ ห้องพัดลมจะอยู่ที่ 790 บาท ส่วนห้องแอร์อยู่ที่ 1,390 บาทค่ะ
อืม ที่นี่แบบมี signature หรือว่าแบบไฮไลท์ที่ว่าเด่นๆที่นี่ไหมครับ
ถ้าไฮไลท์ที่นี่ของเราจะเป็น sunset ค่ะ sunset ของเราที่นี่เป็นจุดชมพระอาทิตย์ที่ตกที่สวยที่สุดเลยในละแวกของหาดบางรักใช่
อืม
ลูกค้าสามารถนั่งหน้าห้องนั่งที่ร้านอาหารมองเห็น
อืม
sunset ที่สวยได้เลยค่ะ
อืม
ห้องของเราจะมีสองฝั่งนะคะ เป็นฝั่งสวนแล้วก็ฝั่งทะเลค่ะ ฝั่งสวนจะมีห้องพัดลมแล้วก็ห้องแอร์ค่ะ ห้องพัดลมจะอยู่บริเวณรอบนอกตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่ 790 บาทต่อคืน ห้องแอร์อยู่ที่ 1,390 บาทค่ะ อันนี้จะไม่ sea view ถ้าเป็นแบบ sea view จะอยู่ที่ 1,990 บาท เป็นสีเขียวรอบสระว่ายน้ำด้านนี้เลย ส่วนวิวทะเลตรงนี้ของเราจะเริ่มต้นตั้งแต่ 1,590 บาท อันนี้จะไม่ sea view ถ้าเป็นแบบ sea view จะอยู่ที่ 1,990 บาท เป็นสีเขียวรอบสระว่ายน้ำด้านนี้เลยค่ะ ส่วนฝั่งสีเหลืองนะคะจะเป็นห้องอยู่ที่
อืม
1,000ขอโทษค่ะ 2,690 บาท อันนี้จะเป็นแบบ size C นะคะ ส่วนอีกแบบหนึ่งจะอยู่บริเวณหลังหน้า front เลยค่ะ อันนี้จะอยู่ที่ 2,990 ค่ะ แล้วก็ห้องที่ดีที่สุดของเราจะอยู่ด้านนี้ค่ะ เป็นห้อง 7,500 บาท อันนี้จะ
อืม
สำหรับห้องพักสองท่านเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นห้องกว้างกว่า ห้องทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้จะเป็นทะเลของเรา โรงแรมของเรามีทั้งหมด 3สระ ไม่ว่าลูกค้าจะพักฝั่งสวนหรือว่าฝั่งทะเล ลูกค้าสามารถมาเล่นน้ำได้ทุกสระเลยค่ะ
อืมตรงนี้มีบริการอะไรบ้างเหรอครับ
ในห้องถ้าเป็นห้องแอร์นะคะ ของเราจะมีน้ำแล้วก็ชากาแฟฟรีค่ะ อันนี้แปรงสีฟันจะอยู่ที่ 60 บาท น้ำแร่ในตู้เย็นอันนี้ขวดละ 30 บาทค่ะ แต่ถ้าห้องพัดลมของเราจะมีแค่น้ำดื่มแค่อย่างเดียวค่ะ
อืม
ราคานี้จะไม่รวมอาหารเช้านะคะ ของเราจะมีร้านอาหารเปิดตอนเช้า ลูกค้าสามารถสั่งแล้วก็จ่ายที่ร้านอาหารได้เลยค่ะ
อืม
ถ้าเป็น American set จะอยู่ที่ 300 บาทต่อหนึ่งเซตค่ะ
อืม อันนี้ก็คือรายละเอียดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นรายละเอียดและท้ายห้องพักของเราเลยค่ะ
อืม
ถ้ามีใครสนใจที่ไหนที่นี่นะคะก็จะมีนามบัตรมาให้เป็นแบบนี้เลยจะมีที่หน้าเคาน์เตอร์
อืม
ค่ะ เรียบร้อย
อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับของทางฝั่งโซนของล็อบบี้ชอบกันไหมเอ่ยเราก็จะไปดูโซนต่อไปกันเลย
คือเปาครับ อันนี้คือ
หืม
โรงแรมนี้มันมีข้อดีอะไรบ้างครับผมขอถามหน่อย
ผมว่าผมชอบบรรยากาศที่นี่เดียวแบบมันวิวสวยมากเลยแล้วก็มันมีอันนี้ด้วยมีพูลมีสระว่ายน้ำมีห้องมากมายเลยแบบหลายหลายราคาแบบหลายหลายหลายอย่างเลย
อ่า
ไม่เป็นไรหรอกโอเค
อ่า ผมขอถามธีมของโรงแรมนี้หน่อยฮะบ้านนี้ลักษณะเป็นไงฮะเนี่ย
แบบไทยบ้านหรือเปล่า
ฮะ
แบบไทยบ้านหรือเปล่า
ไถบ้านนี้ยังไงฮะ
ไทยบ้านแบบซิลๆแบบ
คือแบบมีพญานาค
ไม่ใช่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 
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นบ้านแบบเป็นบ้านแบบเดี่ยวๆแบบชั้นเดี่ยวๆไงก็มันไม่ได้เป็นแบบสูงๆมันเป็นแบบแนวรีสอร์ท
อ๋อ อ๋อ
แนวรีสอร์ทแนวรีสอร์ท
แล้วนี่คือไอ้ตรงนี้คือรถจอดได้ใช่ไหมไม่ผิดเหรอ
จอดได้จอดได้
อ๋อจอดได้ด้วยนะฮะ
ได้ได้
สำหรับคนที่อยากมาพักบ้านแบบนี้นะฮะบอกข้อดีก่อนเลยคือรถจอดได้จอดหน้าห้องเลยนะฮะแล้วก็นี่แถวนี้โซนนี้คือโซนอะไรฮะ
เออเป็นห้องของลูกค้าครับเป็นห้องแบบโซนพัดลมครับ
อืมโซนพัดลม
อืมใช่เป็นห้องเขาจะติดพัดลมครับในห้อง
นี่ โซนพัดลมนี้ลมแรงไหม
อุ้ยแรงเลยแรงเลยเปิดเบอร์3ที
แรงเลยแรงเลย อ๋อแล้วมีอย่างหนึ่งผมอยากถามอันนั้นรถนะรถอะไรฮะคุณเห็นไหมฮะกล้อง
รถส่งเสง
นี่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 
ส่งเสงรถกอล์ฟรถกอล์ฟ
นี่นี่รถกอล์ฟนะฮะรถกอล์ฟ
ไม่เคยเห็นหรือเปล่า
อันนี้คือเราสามารถใช้บริการรถกอล์ฟก็ได้เลยใช่ไหม
ได้ได้
อ่า
อันนี้คือ ว่าชนเราหรือเปล่า
ไม่ได้นะ
เกือบ แต่เพื่อนๆอยู่กันไกลจังเลยอ่ะ เพื่อนๆกลัวเราหรือเปล่า
เพื่อนๆกลัวกันหรือเปล่าครับเนี่ย
กลัวเราหรือเปล่า เพื่อนๆกลัวเราหรือเปล่า แล้วว่าเราก็กล้าเขานะ
ส่วนใหญ่คนที่มาโรงแรมนี้ผมว่าน่าจะเป็นพวกแบบ คนประมาณไหนฮะ
ผมว่านะแบบเศรษฐกิจช่วงนี้ก็ฝรั่งด้วยเต็มเลยฝรั่งช่วงนี้มีรถลงรถเข้า
อ๋อคือปีใหม่ใช่ไหมฮะ
ใช่หลังปีใหม่อะไรเงี้ยแบบเยอะมาก
ปีใหม่ คนเยอะ โซนนี้สวยฮะโซนนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะ
ไม่รู้เหมือนกันตีกอล์ฟหรือเปล่ามันดูเหมือนสนามกอล์ฟเลย
สนามตีกอล์ฟอะฮะผมไม่เห็นธงเลยนะ
ผมว่าน่าเป็นแบบสนามเด็กเล่นมากกว่านะแบบ
สนามเด็กเล่นอะ
เอาไว้ showcase ของเขาใช่
อ๋อเอาไว้โชว์เคสอันนั้นสระน้ำไหมฮะ
น่าจะว่ายไม่ได้นะครับตรงนี้ไม่ค่อยน่าจะให้ดู
อ๋อ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย เอา
เอาอันนี้ว่าอันนี้พระเลยฮะ พญานาค
พญานาค พญานาค
พญานาคพญานาคไอ้ที่จริงนี้วัดนี้ไอ้ไม่ใช่วัดดิ โรงแรม
ไม่ใช่เป็นรีสอร์ทนะครับรีสอร์ทนะ
อุ้ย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 โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
อย่างที่เราได้บอกกันไปนะครับโรงแรมนี้ติดกับ อะไรฮะ
สนามบิน
สนามบินโรงแรมนี้ติดกับสนามบิน เอาไงต่อดี อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณอันนั้นคืออะไรอันนั้นคืออะไรอันนี้คือ
เที่ยวเขาเป็นแขกครับ
เขาไปเที่ยวนะฮะมันมีสระน้ำนะฮะเหมือนเป็นพูลวิลล่าเลยนะเนี่ย
ย่า
แต่พูลวิลล่านี่คืออะไรฮะถามหน่อย
พูลวิลล่าคือแบบเหมือนเป็นแบบเป็น
มีคือเป็นคนชนะ
ไม่ใช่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 
ชื่อล่า พูลวิลล่าอ๋อไม่ใช่
ไอ้จริงจัง
อ๋อจริงจังจริงจัง
ก็คือเหมือนมันแบบเป็นบ้านๆแล้วก็เป็นบ้านขึ้นมาเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ มีก็จะมีแบบสระน้ำมีพูลเนี่ยตั้งอยู่หน้าเลยเขาก็เรียกว่าพูลวิลล่าก็จะมีแบบเครื่องอำนวยความสะดวกแบบเยอะแยะเลยแบบมีกิจกรรมให้เราเล่นด้วยแบบทางที่เขาเตรียมไว้ให้นะ
ก็ตามนั้นนะฮะสำหรับโรงแรมนี้นะฮะโรงแรมชื่ออะไรฮะ
ไม่ใช่โรงแรมครับรีสอร์ท
เอ้า อุ้ยอันนี้ต้องขออภัยด้วยเลยนะฮะอันนี้คือรีสอร์ทนะสวัสดี
อะไรอะไร รีสอร์ทรีสอร์ทโอ้มีหลากหลายราคา
มีหลากหลายราคาด้วย
ใช่แต่เราไม่น่าจะงบไม่ถึงหรอก
อ๋องบไม่ถึงนะฮะ
ก็ไม่ถึงก็ไม่ถึง
เขาไม่ได้จ่ายนะฮะอันนี้ครูสั่งมา
ไม่ได้จ่ายนะ
เอาละฮะตอนนี้เราก็ถึงโซนอะไรแล้วฮะ
โซนเป็นแบบห้องพักที่ใช้พัดลมครับแล้วก็มีพูลด้วย
มันคือโซนห้องพักที่ใช้พัดลมนะฮะโซนนี้เราก็จะเห็นหลายอย่างนะฮะโซนนี้คือ
ใช่ โซน
โซนสระน้ำ
สระน้ำใช่
ก็จะมีสระน้ำนะฮะ
อืม
ตอนนี้เราก็กำลังจะมุ่งหน้าไปสู่นู่นคุณเห็นตรงนั้นไหมฮะเพื่อนเราอยู่ตรงนั้นนะฮะ
เฮ้ย
นั่นคืออะไรฮะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่รู้เหมือนกันนะเขาไปทำอะไร
นี่คือห้องนะฮะ
มีห้องครับ
นี่คือห้องที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้
ใช่ครับ
คุณตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้นตึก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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูเพื่อนดูเพื่อน
นี่นะนี่คือข้างในห้องนะฮะ
นี่นะครับ เพื่อนๆทำอะไรกัน
เพื่อนๆทำอะไรกัน ทำอะไรกันครับ
เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้ก็คือข้างในห้องนะฮะโอ้โห
มีดอกบัว
อันนี้ใบอะไรฮะใบอะไรฮะ
มีใบไม้ ใบ อะไรไม่รู้อะ
ใบอะไรไม่รู้ ห้องก็จะประมาณนี้นะฮะกี่ จะเอ๋
เฮ้ย
เฮ้ย
ใจหมด
อันนี้คือห้องของเราเหรอครับ
ใช่
โอ้โห
โอ้ย
อันนี้ในรีวิวครับรีวิวห้องนี้มีดีอะไรมั่ง
อันนี้ก็จะมีพัดลมนะครับ
พัดลมยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
ไม่รู้อะแต่ประหยัดไฟเบอร์ 5 นะครับ
อุ้ยประหยัดไฟเบอร์5นะครับเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เราวัดความเย็นของพัดลมนะ
อุ้ยฉ่ำเลย
ฉ่ำเลย
คือนอนคือแบบนอนสบายเลย
นอนสบาย
นอนสบายเลย
อยู่หน้าห้อง ชิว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 อ่ะอันนี้คือ
ชิวชิวชิวเลย ทีวี
ทีวีมีกี่ช่องเปิดดู
อันไหนนะ
มีให้2รีโมทนะฮะเผื่อลืม
มันไปอันไหน
มันต้องเปิดก่อนไหมฮะต้องเปิดโอเคก่อน
อันนี้นะ เฮ้ยไม่โน่นี่
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงจี๊ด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 หนูแทะ
เสียงหนูเสียงหนู
หนูแทะหนูแทะ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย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 
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยผี ผี มันจะออกมา
TV Man TV Man
no no กินไม่ได้
Skibidi Toilet ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แมนอุ้ย
อุ้ย
ไม่ใช่นะไม่ใช่
คุณอย่าเข้าใกล้ระวังโดนดูด
เปลี่ยนช่องไงอ่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
1 2 3ผมใช้ไม่เป็นอ่ะ
เอาเป็นว่าเราไปตรงโซนอื่นดีกว่าฮะโซนนี้คืออ๋อมีบริการน้ำให้นะฮะเนี่ย
อันนี้มันสามารถ ใช่ครับแล้วก็มีแก้วแบบไว้เปิด นี่เยี่ยมมากอันนี้เนี่ย
อันนั้นอะไรฮะ เลือกยี่ห้อน้ำเหรอฮะ
อ๋อ กดช่อง
กดช่อง
เอ้า
เอ้าเอามีคู่มืออยู่ตรงนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเป็นว่าไปดูหลังไมค์อ่ะตรงนี้คืออะไรฮะ
ไหน
นี่
คนรอ
สุดหล่อนี่คือสุดหล่อนะฮะ นี่สุดหล่อจากแดนไกล แล้วตรงนี้
ตรงนี้ก็เป็นที่แบบเอาไว้แขวนเสื้อผ้าครับแล้วก็
เอาไว้แขวนเสื้อผ้านะฮะ
มีผ้าให้ด้วย
มีผ้าให้ด้วยผ้าเช็ดตัวนะฮะ
เวลาเราเล่นน้ำจากสระไงจากพูมา เนี่ย แล้วตรงนี้นี่ตรงนี้ไม่ได้พูดเลยตรงนี้มีตรงนี้ด้วย
นี่ please make up room
แบบถ้าแบบ
มีภาษาจีนด้วย
อุ้ย
เฮ้ยชิงชองชงชิง
เด็กจีนพูดได้
เด็กศิลป์จีนพูดได้นะฮะ
แต่ว่ากรุณาแบบเขาทำความสะอาดอยู่อะไรเงี้ยแบบให้เขามาทำความสะอาดให้หน่อย
อ๋ อกรุณาเก็บก่อนห้องนะฮะ
เอ้า
<laughs> นี่โอ้โห ไฟนี้อย่าสาดน้ำขึ้นนะครับเด็กๆตรงนี้มีถังขยะให้นะฮะมีทิชชู่ด้วย
ใช่
มีโอ้โห
มีหมดเลย
มีหมดเลย
ฝรั่งถูกใจฝรั่งถูกใจ
ฝรั่งถูกใจอันนี้คือคนไทยขาดไม่ได้
คนไทยกด love ใช่ครับ
อันนี้ก็คือ
ฝรั่งเขาก็อยากชอบใช้นี่มัน
ใช้เหมือนกัน แต่ผมว่าอยู่ต่ำไปหน่อยนะมันโดนฝักบัว
นี่นี่นี่
ไหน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 
ห้ามทิ้งไอ้พวกนี้ลงใครไอ้พวกนี้นะลงในโถอ่ะ
มีคู่มือนะฮะมีคู่มือโอ้โหนะ
เนี่ยดู <coughs> โอเคโอเค
โอเคโอเคมาเราดูพอแล้วตรงนี้นะ โอ้โห
อุ้ยเจอกระจุยแล้ว
เห็นสุดหล่อ
อืม
สุดหล่อ เปิดประตูมาก็เจอสุดหล่อ
อืม
ดูในห้องน้ำก็เจอสุดหล่อ
เออ อืม
ตรงนี้มีอะไรฮะ
อะไรเนี่ยมีเจลอาบน้ำแล้วก็แชมพู
ตรงนี้ อันนี้คืออะไรว่า shower gel อันนี้เป็นเจลอาบน้ำนะฮะอันนี้เป็นแชมพู
อ่า อุ้ย
ตรงนี้อุ้ย
อะไรเนี่ยไอ้ที่ใส่หัวตอนอาบน้ำหรือเปล่า
ที่ใส่หัวเวลาอาบน้ำกันหัวเปียก
ผมเคยใส่ตอนเด็กอนุบาลแล้วตอน
แล้วคือ
โอเคนั่นแหละไม่มี
ก็แค่นั้นแหละตรงนี้คือ cotton bud นะ
การเล่นบัตร
cotton bud
แผ่นหูหรือว่า
และตรงนี้ขาดไม่ได้เลยอันนี้โอ้โห
แบบเวลาอากาศหนาวๆเนี่ยผมเปิด
คุณเห็น ประหยัดเบอร์5
เออนี่สำคัญ
ประหยัดเบอร์ 5
ประหยัดเบอร์5ด้วย
แล้วนี่คืออะไร
เครื่องทำน้ำอุ่นครับ
มีฮีเตอร์
อืม
ฮีเตอร์มีเย็นไหม
ก็
เหมือนจะมีนะ
มีด้วยเหรอ
มีหรือเปล่าวะ
มันเป็นฮีเตอร์มันก็เป็นเครื่องทำน้ำอุ่น
มันเป็นฮีเตอร์อะแล้วมันเขียนฮีเตอร์นะ
ก็เครื่องทำน้ำอุ่นไง
แล้วน้ำเย็นนะ
ไม่มีสิมันน้ำมันเย็นอยู่แล้ว
แต่เราอยู่ประเทศไทยมันร้อน
แล้วตอนอากาศหนาวๆตอนวัยรุ่นอะ
ลองน้ำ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 
เปิดไงเฮ้ยปิดไฟ
เปิดไงเปิดไง
อะไรอะ
เย็นไหมเย็นไหมเย็นไหม
ปกติปกติ
คุณผมขอน้ำเย็น
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยมันไม่ไหวแล้วแข่งเนี่ย
เย็นไหมเย็นไหมเย็นไหม เย็นเหรอเย็นเหรอ
เย็นเย็นเย็น
โอ้ยเย็นเย็นคุณปิดน้ำด้วย
ปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดน้ำ
ปิดแล้วมันไม่น้ำมันค้างฝักบัว
เอา น้ำข้ามฝักบัว
เห็นไหมเห็นไหมหมดแล้วมันค้างฝักบัวเฉย
อ๋อ เฮ้ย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 
เฮ้ยเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิดไฟปิดไฟตุ้ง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 อาจจะเอเอา
ไฟเปิด
เอา
เอาปิดคนเดิมเหรอเอาใหม่เอาใหม่
เอาเอา เอาเอา
อีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึง
เอาอีกฝั่งนึงเหรอ
อ่ะเห็นไหม
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคเอา take สอง take สอง
เดินแบบ
เฮ้ยเฮ้ย ตุ้ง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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ตกใจหมด
เฮ้ยคุณ
ตกใจตกใจ ตกใจตกใจตกใจ
ห้องก็มีประมาณนี้นะคะค่อนข้างอยู่ง่ายนะอุ้ยอันนี้มีปลั๊กนึงอะไรเนี่ย
ใจหมด
เฮ้ย เอ้าแล้วอันเนี้ย อ้าว
มันไฟหัวเตียงหรือเปล่าเอ้าอ๋อไฟเดียวกันเวลาเราไอ้นี่ไงคุณแบบเวลาให้นอนอ่ะ
เอ้า ออกไฟเดียวกัน ออกเวลาเรานอน เวลาเรานอนกับเวลาเราเข้าห้อง
ใช่ใช่
อัจฉริยะผมเพิ่งเคยโอ้โหเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
เพิ่งรู้เหรอ
เพิ่งรู้ ก็ว่าอยู่ทำไมเปิดนี้ไม่ค่อยติด
อุ้ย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 
อะไร
อะไรเนี่ยสิ่งของเนี่ยคือแบบอะไรเนี่ยห้าม
ห้ามสูบบุหรี่
ใช่
ของที่ว่ามีมูลค่าสูงอย่าเอาไปใส่ก็
เอาแบบในตู้ล็อกเกอร์เขาเตรียมให้
<laughs>
น่าจะอยู่อีกแผนก
Safety Box Available Option
หนึ่งใช่
24ก็มีเหมือนกับแบบมีของให้มีน้ำให้กิน
อืม
มีของเปลี่ยนให้ตลอดเวลา
อืม
ประมาณนี้เอ้ยมีราคาบอกอันนี้ขาดไม่ได้เลยอันนี้ราคา
นี่ นี่อันนี้
อะไร
อันนี้แบบ
รายการของ
รายการของแบบ
หมอน 250 บาท
อืม
ก็ใครอยากรู้ราคาอะไรมั่งก็ดูตารางนี้ได้ฮะ
ก็ เออเอาดูเอาเอง
มันเป็นของใช้ฮะของใช้
พูด น่าจะยาวถ้าพูดอีกก็ยาว
แล้วน่าจะยาวนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ
ครับ
สำหรับบ้าน นี่
ส่วนตรงนี้ก็คือร้านอาหารข้างบนนะครับแบบติดกับฝั่งของสวนของทางรีสอร์ทเลย ส่วนของด้านบนก็จะมีห้องน้ำด้วยแยกชายหญิงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารด้านล่างนะครับติดริมทะเลของรีสอร์ทเลยนะครับ ส่วนของด้านล่างก็จะมีห้องน้ำด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกับข้าวที่พวกเราสั่งมานะครับน่ากินกันไหมเอ่ย ต่อไปจะเป็นการสัมภาษณ์นะครับ
Okay, excuse me, sir. Can I ask you some information about this resort? What do you think about it?
I like this resort because it's nice, quiet, peaceful.
Okay, thank you for your information.
<laughs>
What do you think about this resort?
It's lovely. We're actually just talking about how we're going to try and book 2 extra nights.
We have just arrived, but so far it's been really
we've just got here a few hours.
We went to the restaurant and the food was really lovely. Had a little drink and some food there. And yeah,
Good price.
And now off for swim. <laughs> I've got 2 more nights here and hopefully we might stay here for a little bit longer.
Okay, <laughs> thank you. Thank you very much. Thank you, thank you.
Okay, excuse me, sir. What do you think about this resort?
This resort, I think it's absolutely fantastic. It's everything that we wish for. The scenery, the staff, everything is really what we're looking for in a resort. This ticks all the boxes. Beautiful.
Thank you.
Thank you.
สวัสดีค่ะ นอกจากที่นะคะจะมีห้องพักที่ราคาถูกแล้วก็ตรงนี้นะคะยังมีทะเลหาดทรายขาวๆให้เรามาเดินตอนกลางคืนได้ค่ะ ตอนเช้าก็เดินได้นะคะ
มีเรือให้ขึ้นได้นะคะ สามารถขึ้นเรือได้ ใช่
ตรงนี้เขาจะมีบริการหรือเปล่าสปีดโบ๊ท
สวยน่าลงมาเล่นมาก
คลิปก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ชอบกันไหมเอ่ย ขอขอบคุณที่รับชมคลิปมาจนจบด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ทางพวกผมได้ตั้งใจรังสรรค์คลิปนี้ขึ้นมาเลยนะครับ แต่ละฝ่ายก็ขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่ช่วยกันร่วมมือนะครับ ขอบคุณเพื่อนอีกคนหนึ่งที่มาจากอีกห้องหนึ่งที่เขาได้มาร่วมกิจกรรมแบบมาถ่ายเล็กๆน้อยๆแบบนี้ด้วย ก็มีทั้งผู้ปกครอง และก็มีทั้งพี่ๆทางรีสอร์ทด้วยนะครับ ที่ให้ความร่วมมือในการถ่ายทำของพวกเราทำให้พวกเราได้ทำการถ่ายทำได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็เสร็จสมบูรณ์มากขึ้นและออกมาดีขนาดนี้นะครับ ถ้าไม่พวกพี่เขาก็ไม่รู้ว่าอาจจะนานกว่านี้หรือว่าคลิปอาจจะไม่ได้เสร็จสมบูรณ์อย่างที่ตั้งคาดเอาไว้คิดเอาไว้นะครับ ขอบคุณด้วยนะครับที่ให้ความร่วมมือ ขอขอบคุณคุณครูปราพรชัยเขียวด้วยนะครับ หรือว่าคุณครูเฟิร์นนั่นเองที่ให้พวก ผมได้ทำอะไรแบบนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นการแบบเปิดประสบการณ์ผมมากๆเลย ได้แบบลองผิดลองถูกได้ลองสิ่งใหม่ๆ ได้ลองในสิ่งที่ไม่เคยทำแบบได้มีความกล้าแสดงออก ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ผมก็ได้ทำงานอะไรแบบนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ก็รู้สึกว่าชอบมากๆเลย ก็ได้ลองสิ่งแบบนี้ ก็ขอบคุณด้วยนะครับคุณครูเฟิร์น ตรงนี้ก็จะเป็นเหล่าชาวแก๊งนั่นเองนะครับ ทะดาน แอคหน่อย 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 <laughs> อันนี้คือรายชื่อสมาชิกทุกคนนะครับ สมาชิกจากห้องม.4/6 นั่นเองนะครับ นำเสนอคุณครูปราพรชัยเขียวเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว2 โรงเรียนทิพราชทิพยานะครับ ชอบคลิปแบบนี้กันไหมเอ่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมไปคอมเมนต์กันนะครับ หรือว่าแสดงความคิดเห็นก็บอกกันได้เลย ผมอยากรู้จริงๆเลยว่า คิดยังไงกันกับคลิปนี้
อะไรวะเฮ้ย เฮ้ยงูเหรอ สนิก เฮ้ยคุณมันจะฉกผมมันจะฉกผมช่วยด้วย เฮ้ยเฮ้ยคุณ น้ำเย็นไหมเย็นไหม เย็นปะ เย็นเย็นเฉียบ ไป
ดู
แข็งแล้ว
แข็งแล้ว
เออ
น้ำเย็นสบายน้ำ
เอ้ยคุณ ไอพี่ กระโดดลงน้ำกระโดดลงน้ำช็อตเด็ดเลยเนี่ยกระโดดลงน้ำกระโดดลงน้ำ เฮ้ย
mini size
น้ำตกน้ำตก
มันลึกไหมเนี่ย ไอ้นั่นปิดทีวีจะปิดไฟ
ไม่ต้อง
อ๋อปิดอยู่แล้ว
ล็อกขังตายขังตาย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อุ้ยหน้าต่างเอ้ยผมเพิ่งเห็นหน้าต่าง
ไอ้นี่ก็กันยุง
อุ้ย
อากาศถ่ายที
โอ้โหมุงลวดนะฮะอันนี้มีมุงลวดแบบหน้าต่าง
มีที่ล็อกด้วย
เฮ้ย
นี่คุณเห็นไหม
ไหนคุณล็อกดิคุณล็อกเสร็จแล้วผมจะเปิด
ผมล็อกไม่เป็นว่ะ
แต่ผมเป็นโจรคุณตายนั่นแหละ
เอ้า ไม่คุณผมล็อกไม่เป็นจริงอันนี้ เฮ้ย
มันจะล็อกยากล็อกเย็นอะไรขนาดนั้นไหม
คุณดูนะ
คุณล็อกอะไรเนี่ย มึงดูคนจริงเขาทำ
เมื่อกี้มึงดึงไม่ไปเลย
ก็มันติดอยู่แค่เนี้ย
เอ้าไอ้เหี้ยสั้นอยู่แค่นี้
ไม่อันนี้ เราไม่มีประสบการณ์หรือเปล่าเราใส่ไม่เป็นหรือเปล่า อย่ามาล็อกเดี๋ยวมาล็อกตรงนี้ไม่ได้เก็บให้ด้วยที่รู้ว่า
มีที่เก็บแต่ล็อก
แต่เราไม่ได้
ล็อกไม่เป็น
ต้องไปดู tutorial ใน YouTube นะถึงจะล็อกได้เฮ้ยแล้วพัดลมนะฮะปิดด้วยนะฮะเนี่ยโอ้โหประหยัดค่าไฟ ทำอะไรกันวะ
ลูกดื้อไม่ยอมรั้นนะครับลูกเอ้ยฮะ
ล็อกให้ได้ผมมิสเตอร์บีนะฮะใครล็อกได้ผมให้100
จริงเหรอ
ไม่จริง
กลัวโซ่ขาดกัน
อย่าเขา ไม่เบามือเลยคุณดูจากที่ผมมอง
โอ้โห ตื่นเช้ามามองนอกหน้าต่าง
ครับ
อะไร นี่ เย็ดเคตื่นมา เจอสุดหล่ออยู่หน้าหน้าต่าง
เขินเลย